สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็วันนี้นะคะ KhunTao ก็จะมาเล่าภาคต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ KhunTao ก็เล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ความรู้สึกการเดินทางมาถึงอาบูดาบีครั้งแรกนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้KhunTaoก็จะมา เล่าให้ฟังถึงความความอะไรดี ความตื่นเต้น ความตื่นตาตื่นใจกับการได้เห็นประเทศใหม่ๆ เมืองใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ว่าเออเป็นยังไงบ้างนะคะ สงสัยไหมคะว่าความตื่นตาตื่นใจแรกของKhunTaoคืออะไร เนี่ยKhunTaoก็จำได้ไม่ลืมเหมือนกัน นั่นก็คือแท็กซี่ค่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่มีโอกาสได้นั่งแท็กซี่ของที่นี่นะคะ พอเห็นลักษณะรถแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันใหม่มากดูดีมากมันมันต่างจากของบ้านเราอะค่ะ แล้วแค่นั้นไม่พอนะคะ หลังจากที่มีโอกาสได้เปิดประตูและเข้าไปนั่งในรถนั้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมขนาดนี้ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือแอร์เย็นมากค่ะ แอร์เย็นสุดๆ รถก็กลิ่นหอมมาก คือมันไม่มีกลิ่นพวกแก๊สกลิ่นน้ำมันเหมือนเหมือนแท็กซี่ที่บ้านเราเนาะ แต่แต่KhunTaoก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยแท็กซี่ที่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีการพัฒนาไปแล้วก็ได้ แต่ว่าณตอนนั้นน่ะ KhunTaoรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขนาดแท็กซี่ยังดีขนาดนี้คือมันหรูหรามากสำหรับเราและจริงๆKhunTaoก็หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสลองนั่งแท็กซี่ของทั้งที่ดูไบ Ajman ชาจาใช่ไหมคะ แต่สรุปแล้วสำหรับKhunTaoนั้นก็คือแท็กซี่ที่อาบูดาบีเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นที่ Ajman ชาจาแล้วก็ดูไบอ่ะก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ดีรองลงมา คือไม่สะอาดเท่า แต่ก็แต่ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ถือว่าสะอาดมากอยู่พอสมควรเลยค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะที่ประทับใจจากคำบอกเล่าของสามีนั่นก็คือตอนที่มาใหม่ๆเลยเนี่ยสามีก็จะบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าแท็กซี่เนี่ยพาขับรถอ้อมหรือว่าตุกติกอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถโทรแจ้งตำรวจได้เลยแล้วตำรวจก็จะมาจัดการปัญหานั้นให้ทันทีแล้วตำรวจก็มาจริงๆนะคะแบบรวดเร็วมากและนอกเหนือจากคุณภาพของแท็กซี่ที่ดีแล้วนั้นก็ยังมีเรื่องของการจราจรถนนหนทางของอาบูดาบีนะคะซึ่งมันจะมีความสะอาดมากแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยคือการจราจรดีมากจริงๆค่ะถ้าสมมติว่าคุณจะข้ามถนนตรงทางม้าลายคุณก็ข้ามได้เลยรถเขาก็จะหยุดให้นะคะคือซึ่งแตกต่างจากที่ไทยมากแต่ก่อนนะKhunTaoเคยทำงานที่อโศกใช่ไหมคะจริงๆมันก็เป็นถนนที่ไม่ได้กว้างมากอะแต่พอเราจะข้ามถนนนะมันเป็นตรงทางม้าลายอะไม่มีรถคันไหนหยุดให้เลยตอนนั้นKhunTaoกลัวตายมากเลยค่ะคือแบบนี่ขนาดฉันข้ามมาถึงครึ่งนึงแล้วไม่มีรถไหนอะหยุดให้เลยอะซึ่งแบบพอมาเจอที่นี่ใช่ไหมคะที่อาบูดาบีอะคือพอเราแบบก้าวขาจะข้ามปั๊บอะเขาก็หยุดให้เลยค่ะโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งนะคะพวกตอกซอกซอยที่เป็นเอ่อ ถนนเล็กๆแคบๆอะค่ะ ตรงเนี้ยคือเราสามารถข้ามได้เลย คือไม่ต้องรอให้รถหยุดอะ รถจะต้องหยุดให้เราอะค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นส่วนของชุมชนนะคะ ดังนั้นก็คือเขาก็คือต้องระวังคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้น คนที่ขับรถเนี่ยต้องระวัง ไม่ใช่เราต้องระวัง คืออยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นมากเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามพอพูดถึงเรื่องการข้ามถนนนะคะ ด้วยความที่ประเทศเอมิเรตส์เนี่ยเขาจะขับรถคนละด้านกับกับที่บ้านเราเนาะ ที่นี่เขาจะขับทางเลนขวา แล้วบ้านเราขับทางทางเลนซ้ายเนาะ ดังนั้น KhunTao อะมาใหม่ๆจะมีปัญหาเรื่องการข้ามถนนมากตรงที่ว่าเราจะดูรถอะค่ะผิดทางก่อนข้ามอะ แล้วแบบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้น ซึ่งมันใช้เวลานานมากจริงๆกว่าที่จะปรับตัวได้อะ คือแม้กระทั่งแบบใช้ชีวิตอยู่ไปแล้ว สี่ห้า ปีอะก็ยังมองรถผิดทางอยู่อะค่ะ คือมันไม่คุ้นจริงๆเลย ดังนั้นใครก็ตามที่ มาอยู่ที่เอมิเรตส์หรือว่าที่อียิปต์นะคะ หรือใครจะไปอียิปต์ก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็คือต้องต้องระวังด้วยว่ารถเนี่ยเขาขับกันคนละเลนกับบ้านเรานะ ก็คือต้องระวังค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแฟนเพจติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะจริงๆเนี่ย KhunTao มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังอีกมากมายเลยค่ะ KhunTao ต้องค่อยๆทยอยเล่าทีละเรื่องทีละเรื่อง เพราะว่าถ้าจะให้เล่าทั้งหมดในคลิปเดียวเนี่ยก็คงจะโหใช้เวลายาวนานมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ